สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ปุ๊กกี้สาวไทยสะใภ้ชนบทเยอรมันนะคะ วันนี้นะเราก็ให้เห็นบรรยากาศตลาดนัดในเยอรมันเนาะวันนี้เราเข้ามาขายของ ขายของถักที่เราเอ่อถักนะคะ ก็เป็นพวกเสื้อไหมพรมต่างๆเนาะแต่ส่วนมากก็ขายไม่ค่อยได้เนาะขายได้จะเป็นของของเล่นเด็กของลูกชายนะ วันนี้ก็เลยพามาเดินชมบรรยากาศตลาดนัดในเมืองของเรานะ ก็จะเป็นตลาดนัดเล็กๆในเมืองพลังสตัดของเรานั่นเองนะ ให้เห็นบรรยากาศกันมุมตรงนี้เนาะ คนก็ไม่ค่อยเยอะนะคะแต่เราก็เรียกว่าพาลูกชายมาเขาอยากจะขายของเก่าของเขานะ เราก็จะเดินชมรอบๆ ก็ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่มากเนาะแผงอันเนี้ยสิบห้าออยนะคะก็จ่ายไปสับเสร็จเรียบร้อยขายขายได้ยังไม่ถึงสิบห้าออยนะ แต่ว่าเราก็จะนั่งขายไปเรื่อยๆเนาะนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่เอ่อกว่าเราจะได้เงินเนาะมันก็จะต้องแบบเรียกว่าอะไรนะ ก็ต้องไม่อายทำกินนะ ใครอยากจะเอ่อมีเงินเยอะเราไม่ต้องอายนะ ไม่ว่างานอะไรก็แล้วแต่เราก็จะสามารถเรียกว่าอะไรนะ เก็บเล็กผสมน้อยนะคะ วันนี้ เราก็ไม่รู้จะได้เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวตอนจบท้ายคลิปเราจะมาบอกว่าได้เงินเท่าไหร่นะสำหรับตลาดนัดในเมืองของเราแบบนี้นะยานะคะ ก็เป็น เรียกว่าอะไรนะ ตลาดนัดเล็ก ๆ ที่ลูกชายก็อยากจะมา เรียกว่าพาลูกทำมาหากินนะ อันนี้ก็เรียกว่าสอนให้ลูกหาเงินเองโดยที่เขาเอาของเก่ามาขายเนาะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่เราต้องสอนลูกอยากได้เงินต้องให้เขาทำมาหากินเนาะไม่ใช่แบบอยู่ก็มาขอมาขออันนี้ก็ไม่ใช่เนาะคนที่นี่นะเขาเลี้ยงลูกเขาแบบให้เขาแบบรู้จักทำมาหากินนะเราไม่ได้แบบเลี้ยงแบบโอ๋นะคะอันนี้เราเลี้ยงแบบปล่อยอยากได้เงินเขาก็ต้องทำงานแล้วก็ไม่ต้องอายนะ การทำงานนี้ก็ไม่ต้องไปอายใครนะ อันนี้เราก็แบกของเดินเข้ามาก็ไม่อายใครเนาะ อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของเอ่อคนไทยในต่างแดนเนาะเมียฝรั่งต่างประเทศก็มีกิจกรรมที่แตกต่างกันไป อันนี้ก็เป็นหนึ่งทางเลือกที่คุณลองเอ่อมาเลือกดูลองมาใช้ชีวิตที่นี่นะคะไม่ใช่ว่ามีสามีชาวต่างชาติแล้วเราจะรวยนะเราก็ต้องทำมาหากินเนาะไม่อายทำกินนะเราก็เก็บเล็กผสมน้อยอย่างที่บอกขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาเดินตลาดนัดในเมืองของเรานะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะ เดี๋ยวไปเดินดูตลาดรอบๆ ที่มีว่าเขาขายอะไรกันบ้าง ไปค่ะ
ร้านร้านของเราก็จะเป็น ร้านแรกเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นของเล่น ของลูกชายเนาะที่เขา อะไรนะเขาเบื่อแล้วแล้วเขาเล่นไม่ได้แล้วเพราะเขา <laughs> โตแล้วเขาก็จะเอามาขายนะก็ส่วนมากจะเป็น รถยนต์แล้วก็ รถเข็นตอนที่เขายังเล็กอยู่เราก็เอามาขายแล้วก็มีพวก กางเกง ที่เขาใส่ไม่ได้แล้วนะคะเสื้อกางเกง เอ่อพวกเกมต่างๆ แล้วก็เสื้อ ของแม่นะ
แม่จะเดินรอบนึงก่อนนะลูก
งานฝีมือที่เราถักนะเราก็เอามา วางขายแต่ เราขายไม่ได้เลยนะวันนี้เพราะว่า ฝนตกด้วยแล้วก็ไม่มีคนเข้ามา เดิน กันสักเท่าไหร่นะคะอากาศไม่ดีนะสำหรับวันนี้ ส่วนมากด้านในเนี่ยจะเป็นของมือสองนะจะเป็น ของสำหรับเด็กซะส่วนใหญ่เสื้อผ้าเด็ก แล้วก็ของเล่นรถจักรยานพวกรองเท้า ต่างๆนะคะ ก็เหมาะสำหรับใครที่ เรียกว่าเออ แล้วก็ราคาถูกด้วยนะในนี้ก็จะมีขายกาแฟแล้วก็พวกขนมเค้ก สำหรับ คนที่เข้ามาเดินซื้อของแล้วเผื่อเขาจะ หิวหรือเขาอยากจะดื่มกาแฟ คุยกันอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นตลาดนัดเล็กๆนะคะ ค่าเช่าแผงก็อยู่ที่แผงละสิบห้าออย แล้วก็จะมีประมาณที่เรานับเนี่ยอยู่ สิบห้า ร้านนะ ซึ่งวันนี้เราจะบอกว่าทุกร้าน ขาดทุนยับเยินนะ เพราะว่าไม่มีคน เนาะ เพราะว่าอากาศไม่ดีมันก็ไม่มีคนมาเดิน แม่ก็มาส่องตุ๊กตาอยากได้ ที่เราอยากได้ตุ๊กตาเราอยากจะเอาไปถักเสื้อไหมพรมให้ตุ๊กตา เนาะ เราก็มาส่องดูแต่ก็ไม่ได้ซื้อค่ะ ก็มาเดิน ดูว่าเขามีอะไรขายบ้างเนาะ นี่อันนี้ก็ เป็นแผงของเราเองนะ เป็นหนึ่งสิ่งที่ เราต้องให้ลูกชายเนาะมาว่ากว่าเขาจะได้เงิน ต้องทำอะไรบ้าง ลูกชายก็ประเดิมร้านนะ ขายรถยนต์ รถคันเล็กๆที่เขาไม่ได้ใช้แล้วเนาะ คุณลุงก็มาช่วยอุดหนุนนะ ที่ขายได้ก็คือเอ่อ เสื้อผ้าลูก ขายได้ สิบห้า ออย ของเล่นจ่ายค่าแผงร้านพอดี วันนี้ของคุณแม่ก็ขายไม่ออก เลยนะคะ แต่ว่าเราไม่ท้อเดี๋ยวมีตลาดนัดอีกเราก็จะ ไปขายอีก อันนี้มันก็ไม่ได้เหมาะกับ เอ่อ เรียกว่าอะไรอะ ผู้ใหญ่เนาะ ถ้าผู้ใหญ่เขาก็จะซื้อพวกเสื้อถักอะไรอย่างนี้บ้าง แต่ว่างานนี้ ไม่มีคนเงียบกริบเลยนะคะ ยังไงก็ มาส่งกำลังใจกันมานะ เดี๋ยวมีตลาดนัดหน้าเราก็ จะ ไปขายกันอีกนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งงาน ในต่างแดนเนาะ งานขายของตลาดนัดเป็นแม่ค้าตลาดนัด นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของ คนไทยในต่างแดนนะ กว่าเราจะได้เงินเนาะ นี่เราก็มีลาย ผ้าถุงสวยๆมาปูด้วยนะ ผ้าถุงเนี่ย ซื้อมาจากเมืองไทยเนาะ ลูกชายก็จะขายพวกสัตว์ พวกหนังสือกระเป๋าเล็กๆที่เขา ไม่ใช้แล้วตอนอยู่อนุบาลเนาะ พวกเสื้อผ้าที่มันก็เล็กแล้วใส่ไม่ได้นะ อันนี้ก็เป็น เรียกว่าอะไรนะ เหมือนพาเขามาออกงานเนาะ ให้รู้จัก เป็นพ่อค้า ตั้งแต่เด็กนะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่สอนลูกให้ทำมาหากินเนาะ เดี๋ยวยังไงมาเดินชมบรรยากาศเพลินๆไปด้วยกันนะคะ